สวัสดีครับ ผมชื่อโอครับ เป็นพ่อน้องท็อตแนม น้องเรียนที่กีน่าอีลิสออนไลน์มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้น้องมีพัฒนาการด้านภาษาอังกฤษดีขึ้นมากครับ จากเมื่อก่อนที่น้องจะไม่กล้าใช้ภาษาอังกฤษ จะไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษเท่าไหร่ เราก็เลยพาไปส่งไปเรียนที่เรียนพิเศษภาษาอังกฤษตามที่ต่างๆ แต่ก็ไม่ได้ผลครับ ผมและแม่น้องก็เป็นกังวลมากครับ ที่จะใช้ภาษาอังกฤษ เพราะโรงเรียนที่ปัจจุบันที่น้องเรียนอยู่ครับ ใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียนเป็นส่วนใหญ่ แต่โชคดีครับ ผมเจอเพื่อนเขาแนะนำมาครับกีน่าอีทออนไลน์ ผมก็เลยทดลองสมัครดูครับ เรียนออนไลน์เรียนที่บ้าน น้องก็ได้ผลครับ ได้ผลดีขึ้นมากครับ ใช่ครับ ผมรู้สึกหมดกังวลเรื่องภาษาอังกฤษไปได้เลยครับกีน่าอีทออนไลน์ครับ สอนได้ดีมากครับ บทเรียนเต็มไปด้วยเกมและภาพใช่ไหมลูก สีก็สวยใช่ไหมครับแนมก็ชอบใช่ไหมครับ ก็ไม่ต่างจากการ์ตูนที่เด็กๆชอบดูครับ ทุกวันนี้น้องชอบภาษาอังกฤษมากครับ สนุกกับการเรียนครับ เวลาจะเรียนเนี่ยครับ มานั่งรอก่อนเลย ชอบเรียนมาก ที่โรงเรียนน้องก็สนุกครับ เข้าใจและสื่อสารได้กับกับ teacher ที่โรงเรียนครับ น้องสนุกกับภาษาอังกฤษครับ แน่นอนครับ น้องท็อตแนมผ่านการสอบที่โรงเรียนด้วยคะแนนที่สูง สูงกว่าเมื่อก่อนมากเลยครับ และก็ท็อตแนมก็ชอบภาษาอังกฤษมากใช่ไหมลูกลูกตอนนี้ใช่ไหมครับ อืม แล้วก็ไม่รู้สึกเป็นกังวลเลยครับ ไม่รู้สึกกังวลเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้น้องชอบภาษาอังกฤษครับกีน่า English ออนไลน์ไม่เพียงช่วยให้เด็กเข้าใจภาษาอังกฤษ แต่ยังช่วยให้เด็กชอบภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมลูก
ใช่
แนมชอบไหมครับ ภาษาอังกฤษชอบไหมครับ
ชอบ
นี่